สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Picnic In Korea ค่ะ วันนี้นะคะปินิกก็ขอประเดิมคลิปแรกของช่องนะคะ ด้วยเรื่องของการเตรียมตัวทำวีซ่าแต่งงานกับคนเกาหลีนั่นเองค่ะ โดยปินิกนะคะก็จะแบ่งวิดีโอออกเป็น 2 part ค่ะ โดย part แรกนะคะก็จะเป็นเรื่องราวข้อมูลการเตรียมตัวนะคะของฝั่งคนไทยค่ะ ส่วนอีก part หนึ่งก็จะเป็นของทางฝั่งคนเกาหลีนั่นเองค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าการทำวีซ่าแต่งงาน F6-1 นี้ต้องเตรียมตัวเตรียมเอกสารอย่างไร ไปดูกันเลย โดยก่อนอื่นนะคะปินิกก็ต้องขอเล่าเคสของปินิกนะคะ โดยปินิกเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสนะคะ กับสามีเกาหลีที่ประเทศเกาหลีก่อนค่ะ รวมไปถึงการจัดงานแต่งงานที่เกาหลี และค่อยนำเรื่องและเอกสารนะคะ มาจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทย พร้อมเปลี่ยนนามสกุลตามสามีค่ะ สำหรับเอกสารแรกนะคะ นั่นก็คือ Visa Application Form ค่ะ ซึ่งก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะคะ โดยเอกสารนี้นะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะที่เว็บไซต์ของสถานทูตค่ะ ซึ่งพี่นิกก็ได้เพิ่มลิงก์ไว้ให้นะคะใน description box ข้างล่างค่ะ เพื่อนๆสามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะคะ และเอกสารที่ 2 นะคะ นั่นก็คือการกรอกฟอร์มข้อมูลส่วนตัวกรอกฟอร์มข้อมูลส่วนตัวนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ที่เดียวกันกับตัว Visa Application Form ที่พี่นิกได้แนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นการเตรียมรูปถ่ายค่ะ ซึ่งรูปถ่ายนี้นะคะก็จะต้องเป็นรูปถ่ายที่มีพื้นหลังสีขาว และมีขนาด 3.5 คูณ 4.5 เซนติเมตรค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่จำขนาดไม่ได้นะคะ ก็สามารถไปแจ้งกับทางร้านถ่ายรูปได้นะคะ ว่ามาถ่ายรูปทำวีซ่าเกาหลีค่ะ เอกสารถัดไปนั่นก็คือพาสปอร์ตตัวจริงของเรานะคะ รวมไปถึงสำเนาพาสปอร์ตอีก1ฉบับค่ะสำหรับพาสปอร์ตของเรานะคะ แน่นอนว่าถ้าเราทำวีซ่านะคะ ทางสถานทูตก็จะเก็บพาสปอร์ตของเราไว้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเหตุจำเป็นที่ต้องเดินทางต่างประเทศที่ต้องใช้พาสปอร์ตนะคะ ก็สามารถไปทำยื่นเรื่องได้นะคะ เพื่อที่จะขอพาสปอร์ตของเราเนี่ยนำออกมาใช้ก่อนค่ะ เอกสารถัดไปก็คือ Record of Passport ค่ะ ซึ่งเอกสารชนิดนี้นะคะ ก็จะเป็นการคัดบันทึกประวัติหนังสือเดินทางของเราค่ะ ซึ่งเอกสารนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเดินทาง walk in นะคะ ไปขอรับหนังสือได้นะคะ ที่กรมการกงสุลค่ะ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือบัตรประชาชนตัวจริง พาสปอร์ตตัวจริง และค่าธรรมเนียม 100 บาทค่ะ เอกสารนี้นะคะก็จะใช้เวลารอประมาณ 3-5 วันทำการค่ะ ไปต่อที่เอกสารต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือใบรับรองความประพฤตินั่นเองค่ะ ซึ่งใบรับรองความประพฤตินี้นะคะ เราจะต้องออกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยเพื่อนๆนะคะสามารถไปได้ที่กองบัญชาการตำรวจสันติบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะก็จะอยู่ที่อาคาร 6 ชั้น 1 ค่ะสำหรับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปขอใบรับรองความประพฤตินี้นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะสำเนาบัตรประชาชน สำเนาพาสปอร์ต สำเนาทะเบียนบ้าน ใบเปลี่ยนชื่อหรือใบเปลี่ยนนามสกุล ใบสำคัญการสมรสหรือบันทึกการสมรส หนังสือเชิญจากสามีหรือภรรยาเกาหลีของเรา พาสปอร์ตของสามีหรือภรรยาเกาหลีของเราค่ะ และสุดท้ายก็คือการกรอกแบบฟอร์มขอรับรองความประพฤตินี้ค่ะโดยการขอใบรับรองความประพฤตินี้นะคะ ก็จะใช้เวลารอประมาณ 15 วันทำการค่ะ และมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 100 บาท แต่ว่าเพื่อนๆนะคะ สามารถให้ทางสำนักงานตำรวจเนี่ยส่ง EMS ไปให้ที่บ้านได้นะคะ โดยมีการเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก 50 บาทค่ะ เอกสารถัดไปนะคะ นั่นก็คือใบตรวจสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งใบตรวจสุขภาพนี้นะคะ จะต้องมีการระบุ 4 โรคดังนี้ค่ะ โรคเอดส์ โรคซิฟิลิส สุขภาพทางจิต และวัณโรคค่ะ โดยเพื่อนๆนะคะ สามารถ checklist รายชื่อโรงพยาบาลที่สถานทูตกำหนดได้นะคะ โดยปินิกก็แนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเดิมค่ะ สำหรับค่าธรรมเนียมในการตรวจสุขภาพนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ 1,200 บาท จนถึงประมาณ 3,000 บาทนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะนั่นก็คือใบรับรองความสามารถทางภาษานั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผลสอบ TOPIK ก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ภาษาอื่นภาษาที่ 3 นะคะ เช่นภาษาอังกฤษนะคะ ในการสอบ TOEIC TOEFL หรือ IELTS มายื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่ได้มีผลสอบเลยเนี่ย สามารถเปลี่ยนมาเป็นวิธีการอบรมภาษาเกาหลีให้ได้ 120 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ โดยวิธีนี้นะคะก็สามารถไปเรียนอบรมภาษาเกาหลีให้ครบ 120 ชั่วโมงเนี่ยจาก 2 ที่ดังนี้ค่ะ ที่แรกนะคะนั่นก็คืออบรมที่ Korean Education Center ค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือการเรียนที่สถาบัน King Sejong นั่นเองค่ะ เอกสารถัดไปนะคะนั่นก็คือ transcript ผลการศึกษาของเราฉบับภาษาอังกฤษค่ะ เอกสารถัดไปนะคะก็จะเป็นเอกสารที่มีอยู่แล้วทุกบ้านค่ะ แต่ประเด็นก็คือเราต้องนำเอกสารเหล่านี้เนี่ยไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ และนำไปรับรองที่กรมการกงสุลค่ะ เอกสารเหล่านี้ก็จะประกอบไปด้วย 1. บันทึกการสมรสหรือทะเบียนสมรส 2. บัตรประชาชน 3. ทะเบียนบ้าน 4. ใบเปลี่ยนชื่อ 5. ใบเปลี่ยนนามสกุลค่ะ สำหรับระยะเวลาในการรอเอกสารเหล่านี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะขึ้นอยู่กับบริษัทที่เราจ้างแปลเอกสารค่ะ ว่าเขาใช้เวลาในการแปลกี่วันทำการ ส่วนสำหรับการรับรองเอกสารที่กรมการกงสุลนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องเข้าไปจองคิวออนไลน์ค่ะ ซึ่งปินิกก็ได้แนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเดิมนะคะ พอเราจองคิวแล้วนะคะ เมื่อถึงวันจริง เราก็นำบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ พร้อมกับเอกสารตัวนี้เนี่ยไปยื่นที่กรมการกงสุลเพื่อที่จะทำเรื่องต่อไปค่ะ โดยในการรับรองเอกสารนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 วันทำการค่ะเพื่อนๆ มาถึงเอกสารสุดท้ายกันแล้วค่ะ เอกสารนี้นะคะ ถ้าใครมีก็จะยิ่งดี อยากจะให้แนบเพิ่มนะคะ นั่นก็คือ K-ETA ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำนะคะ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียน K-ETA ได้นะคะ ปีนี้ก็แนบลิงก์มาให้ด้านล่างเหมือนเดิม และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเอกสารทางการที่จำเป็นจะต้องยื่นต่อสถานทูตนั่นเองค่ะ แต่นอกเหนือจากเอกสารทางการเหล่านี้ค่ะปินิกก็อยากจะให้เพื่อนๆนั้นเพิ่มเติมเอกสารที่แสดงถึงความรักของเรานะคะ กับสามีเกาหลีหรือภรรยาเกาหลีนะคะ เพื่อให้สถานทูตเนี่ยมั่นใจมากขึ้น สิ่งที่ปินิกเตรียมเพิ่มนะคะ นั่นก็คือ story ความรักค่ะ ซึ่งเอกสารฉบับนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ สามารถเขียนนะคะ ถ้าสามีเกาหลีเขียนภาษาเกาหลีก็ได้นะ แต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เล่าว่าเจอกันได้อย่างไรคบกันมากี่ปีนะคะ ความรักยาวนานแค่ไหนแต่งงานอะไรเล่าไปเลยค่ะ เล่ามาหลาย ๆ หน้ากระดาษได้เลย และปินิกนะคะก็เสนอเลยนะคะ ให้ทุกคนนั้นแนบภาพเข้าไปค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะสามารถจะเป็นภาพอะไรก็ได้ unlimited เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น pre wedding ภาพงานแต่ง ภาพวิดีโอคอลหรือแม้กระทั่งตั๋วต่างๆนะคะ ที่เคยไปดูหนังไป museum ไปสวนสนุกกับแฟนมา ไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆนะคะ สามารถเก็บ collect แล้วก็มาสแกนใส่เอกสารให้ดูได้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันความรักแถมยังยืนยันเวลาได้ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือเอกสารและการเตรียมตัวทั้งหมดสำหรับการทำวีซ่าแต่งงาน F6-1 ของฝั่งคนไทยค่ะ และปินิกนะคะก็ได้ทำ part 2เอาไว้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะเป็น part ของฝั่งคนเกาหลีนั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรืออยากทราบอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้ค่ะ ถ้าทุกคนนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของ Picnic in Korea ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย